นะ สู้อยู่บ้านอยู่เมืองนะ กูไปหลายวันไอ้เจ้าป้าลูกป้าไรบุกป้าบุกกรุนลำบาก ไปไหนอ้อนป้าเมียเรานายใต้ห้องนายเตรียมโยนะไม่ไกลปอกก็แล้วกับเมีย เราก็เปรียบจะเหมือนมือตื้อแหลกได้กันไม่กดใจป้าไม่ตุ่มมาปอกเขาแล้วก็จะจัดมาจัดเปรต ที่ไปหาแม่ไม่ไปหากี่เกินกูโรลอยใต้ห้อง ทำการกับเมียไม่ไกลป้าก็แล้วไปไหนเตรียมโยไปกินนมจีนก็ไม่ไกลป้าเมียก็แล้ว เทเล็กได้กับเราไม่จะว่าปอกแกนได้ ทำการใต้ห้องกูนี่ตาเหลือได้กูเหลือกันแล้วกันไม่จ่ายพวกเปรตเปรตกูไม่จ่ายงอไอ้ทำการใต้ห้อง บัตตี้เจ้าเมืองกูบิดดื้อใต้ห้องเรา บัตตี้
นี่เมียพูน
กับเมียผม
ทำอาชีพอะไร
เมียผมเนี่ย
ใช่
เปิดบริษัท
เปิดบริษัท
กับเปิดบริษัท
ขายอะไร
ใกล้โซดาจ้าตาวิว
เลิก
กับซ่าดีไหมจ้ากลั้น โซดาจ้าตาวิวนี่ก็พอได้เตาก็แล้วไม่เก็ตอิวไม่ใจเลือกดา แก่ตาย
ชื่ออะไรเมียพูน
เจอเจ้าเป็ด อะไรนะเจอเป็ดครับบัตตี้คุณต่างราชการดิดแหลกแต่งาน
ทำไม
ก็พิมพ์บัตรเชิญเชิญว่ามานมงคลสมรสระหว่างเป็ดปูน บุญว่าร้อยบันจูหยอกโขกอยู่เลยนะวะ คือจัดเวรนะ นกกีไต
ขี้ด่าอย่างนี้
กับได้อยู่ปันเนียได้ทั้งวันได้แก่ไต คือมันไม่ใจยุดได้อยู่นี่ถ้าไม่รับก็ยังได้อยู่ปะนั้น
อย่างนั้น
กับกันนั้นหลังที่ผมไม่โยมได้กวักมาพี่นุ
ถึงขนาดนั้น
พระเจ้าค่ะเวทนาแก่ใต้ปน นี่เมียผมนี่ผมตื้อว่าต่อไปที่พ่อจัดการไปโก้ยืนเหลืองกับผู้ว่า
ทำไม
ก็กำควันเหมือนจังหวัดตุลา
ขอคำขวัญเมีย
กับคำขวัญประจำตัวเมีย
ว่ายังไง
ดาปัวเล่นแกงแลกเหลืองเปือนเรือนไม่อยู่มู่อดอาหารจานไม่เจอเรือเรือนรอกจอกปลอกกลบมดตดในผ้าห่มติดตั้งลมปันข้าวมูกน้ำลายบูจะไล่วิญญาณตีนปนาตานเคยตึงกอ ที่แลอะไรใต้โหก็จะว่าเมียจะว่าพี่จะดิ้นตาพี่ปะนั้น ฉันทำไม่ได้ลูกกันที่จะเหลือกันแล้วพระองค์เอ้ยจะไม่ใจยากโยแก่คนเปรตเปรตปะนี้ ตุกจิ้งกับเราไม่เคยเห็นความดี ไม่เห็นความดีเปลือ อันใดตั้งแต่ได้ไม่เม็ดกับมึงแปรแกงกับกู เล่นนักหน้าเล่นแกงอันใจตักตีไม่รู้จัดเวทนาแก่ใต้ปน เราเล่นแกงกับเราเล่นหน่อยๆเผื่อวันหนึ่งกูไม่ใจเล่นมาก เนี่ยอย่างดีกับกูเล่นแก่ จิ๊บหยีจิ๊บอย่าบ้องนี่ลุยแล้วเลยวันนึง ไม่เล่นปลื้อตั้งเก่า ทำการแก่ไตเราเล่นแกงกันป้านายไปจับเมียเอง พอกูไปนอนโรงพักแกจุนมันไม่ไหม ห้าเรื่องยายเมียติดร่างหรือเมียเอิญล่ะกูไม่จ่ายปรำได้ก็แล้วหลัน ไม่จะปัดนูปันนี้น้องจูเล่นแกงอะเล่นเล่นให้มันพอดีนี่มึงเหวอกว้าวอยู่ แต่บุกแกงพวกอยู่บ้านจะดูเหลืองจริงเวทหน้าแกไตมึงเลยตอนนี้กู ไอ้นี่คุยแกในรุด พี่น้องตักไล่จำเมียเคยเล่นแกงอะไร พวกแหน่กล้องดีให้ แหน่กล้องดีให้ก็พูดแต่เมียเล่นแกงอะไร ตองกาตาเวลาเมียลบมาตึงบ้านพอเมียหนังหรือเมียนอนในเอามือหลูบัวตบระเบิดว่าแหละตองปุดตั้งเหลือแกงตำมังเหลือแกงจังกังเหลือแกงถ้าไม่เหลือกูแทงแล้ว